แม่นาคพระโขนงเฮ้ย ใช่เปล่าวะแม่นาคเขาก็อะไรอาวรณ์ใช่ไหม อ่า ชื่ออะไรจ๊ะ
ชื่อสมพิษปรางศรีค่ะ
มีปัญหาอะไร
เอ่อ เคยแนะนำคนไปทำแท้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์
ปัญหาชีวิตแม่
เอาปัญหาชีวิตก็คือเรื่อง งาน เรื่องความรักแล้วก็
งาน
สุขภาพค่ะ
เงินไม่ดีความรักมีปัญหา
ค่ะ
สุขภาพเป็นไร
ปวดตึงเข่าค่ะ ตลอด
ตึงเข่าตึงขาทั้งตัว
สิบกว่าปีแล้วค่ะค่ะ ค่ะ
หลัง
เอวค่ะ
ปวด หลังถึงขา อ้าวไปให้คำปรึกษาเขาเหรอ
ค่ะ
เป็นใครคนนั้น
น่าจะเป็นลูกพี่ลูกน้องอะค่ะ
ลูกพี่ลูกน้องมาปรึกษาเรื่องการไปทำแท้ง
ค่ะ
ไม่ได้ห้ามแล้วก็ฟังไป
ค่ะ
ก็เชียร์นิดหน่อย
มาค่ะ
เชียร์ อ่ามีเชียร์ด้วย กุมารอีกหนึ่งองค์
ค่ะ
แล้วเคยไปรับขันจากหมอเขมร
ไม่แน่ใจว่าใช่หรือเปล่าค่ะ เพราะว่าเคยไปหาเขาที่เมืองไทยอะค่ะ
ที่เมืองไทยหรือเมืองนอก มารับที่เมืองไทยแต่เขาออกแนวเขมรเหรอ
ค่ะ ศรีสะเกษเลยค่ะ ค่ะ
ท่านเทวดา ความรักมีปัญหา ปวดหลังปวดแขนปวดขา การเงินการงานติดขัด เกี่ยวกับเด็กหนึ่งคนกุมารหนึ่งและก็รับขันหมอเขมรหรือเปล่า
รับขันใช่ไหมท่าน
ใช่แล้ว
ให้กินน้ำมนต์กันก่อนเถิดหนา
อากินน้ำมนต์
ให้ดูหน่อยเถิดค่ะ อาการหนาจะมีเช่นไร
อากินน้ำมนต์หนึ่ง
หมด
อ่า อ่า
กินแล้วเป็นเช่นไรหนอ อาการมีไหมเล่าพอ
ไม่มีค่ะ
ไม่มี
ขันนั่นหนอก็ไม่มีอะไร
อ่าก็ตัดออกไปเหลือแต่เด็กกับกุมารอย่างละหนึ่ง
เด็กหนึ่งคนใช่ไหมท่าน
ใช่แล้ว
ยังมีตามกันอยู่หนา ยังขัดขวางแหละครา เห็นเป็นเช่นนั้นหนาแหละท่านเอ๋ย
อ่าเด็กหนึ่งคนและกุมารอีกหนึ่งองค์
ใช่แล้วแหละท่านเอ๋ย จะพร้อมเลยไหมหนา ใ
พร้อมจ่าย
พร้อม
ห้เด็กไปเกิดเถิดคร
เปล่า
พร้อมค่ะ
า
พร้อมเลยเป็นเวลาเท่าไหร่
เด็กหนึ่งคนใช่ไหมท่าน
ใช่แล้ว
สิบห้าวันนั่นแหละ กุมารอีกหนึ่งใช่ไหมหนา
ใช่แล้ว
อีกสิบวันนั่นเอ๋ย
ยี่สิบห้าวันพร้อมเลยชื่ออะไรกินอะไรบ้าง
ชายหรือหญิงกันเล่าแล
ไม่ทราบค่ะ
ครับหลวงตา
ชาย
ครับ
แล้วกุมารก็ชาย
กุมารก็ชายครับหลวงตา
สองชายอ้าว
ครับ
ชื่อ
ชื่อสุภาพกับพงษ์ ครับครับ
สุพัฒน์กับพงษ์พัฒน์
ครับ
โอเคกินอะไรบ้าง
นึกขมอารมณ์ไว้นะหลวงตา
ขมไหมเหรอ
ครับ
เพราะถือว่าเสือก
ใช่หลวงตาพูดตรงนะ
พูดไปเลยดีกว่าอย่าไปอ้อมแอมอะไร
ใช่
ใช่เปล่า
ครับ
เขาอาจจะแค่ปรึกษาว่าเอาไว้เหอะอย่าไปฆ่ามันเลย
ใช่พอพูดดีๆนะอีกหน่อยมันก็โตแล้วอย่าไปเลย
ใช่
เอานู่นเอานี่มันกินเดี๋ยวคนนั้นคนนี้ช่วยดูเดี๋ยวก็โตแล้ว
ใช่ ไหนๆก็เป็นลูกเราใช่ไหม
ใช่ครับ
เอามันออกเลย
ประมาณนั้นค่ะหลวงตา ถ้าไม่พร้อมก็อย่าเอาไว้เลย
เออ
เอามาออกไปเถอะอยู่ไปก็ลำบากเดี๋ยวเกิดมาก็ไม่มีกินอีก
ใช่
โอ้โห
ไอ้นั่นไปเลยเพราะมีแรงเชียร์ใช่ไหม
หมดเลย ใช่หลวงตาถ้าหนูควักกำปั้นทะลุท้องได้สู้ออกมาแล้วแหละหลวงตา
เหรอเออนี่จำไว้ด้วยผู้คนทั้งหลายที่เป็นที่ปรึกษาชาวโลก
ใช่ครับ
ใช่ไหม
ครับ
ไม่ใช่เอาอารมณ์ตัวเองเป็นที่ตั้ง
ครับ
ฉันเคยเลี้ยงลูกแล้วฉันจนอย่าไปไปมีมันเลย
ใช่ครับหลวงตา
ใช่ไหม
ครับ
ใช่เปล่า
ค่ะ
เอาตัวเองเป็นมาตรฐาน
ครับ
เด็กเลยตายไปเลย
ได้เลย
บางทีเขาแค่อาจจะแบบว่าแค่ปรึกษาเธอเลี้ยงไหมเหอะโอเคเลี้ยงก็เลี้ยงเออ
ใช่เขาจะได้มีกำลังใจแล้วหลวงตาเนาะ
ใช่กำลังห้าสิบห้าสิบอยู่
ครับ
เททิ้งหมดเลย
ใช่
ไปก็ไปวะ
ใช่
เพื่อนบอกดีไปเลย
เพื่อนบอกว่าดีไปเลย
นั่นแหละ เข้าใจอย่างทีนี้จะรับปรึกษาใครคิดได้ดีนะกรรมติดตัวนะก็จะฆ่าตายอยู่แล้วเป็นเราแล้วก็กูโคตรโมโหเลย
เข้าใจค่ะ ค่ะ
ใช่ ตายแล้วหลวงตาไม่ได้บาดเจ็บนะตายเลยนะหลวงตา
ใช่เดี๋ยวพอแม่ตัดสินใจรับข่าวปั๊บอ่ะ
ใช่
มั่นใจไปเลยหาหมอ
ใช่ครับ
เสร็จเลย คนน่ะมันไม่ใช่อยากจะเข้าไปคลินิกง่ายๆนะบางทีใช่ไหม
ใช่ครับ
ไม่เอาดีกว่าวะกูไม่อยากไปหาหมอ
ใช่อย่างน้อยก็ลูกเนาะ
เออเออเออ
แม่หลวงตาเออเพื่อนเขาไม่ใช่ลูกเขาก็ยังบอกให้เราเก็บไว้เลยเออเราเป็นแม่เนาะเขาต้องคิดได้ไหมหลวงตาแต่นี่ไปบอกเอาไปออกไปเหอะเดี๋ยวออกมาก็ลำบากไม่มีกินลำบากอีกยุ่งยากอีกเดือดร้อนอีก
อ่า เป็นกรณีตัวอย่างเป็นกรณีศึกษาเป็นกรณีเขาเรียกอะไรเป็นไอ้ให้ เรียนรู้ไว้ว่าอย่าไปเที่ยวรับคำปรึกษาให้คำปรึกษาตัดสินใจแทนเขา
ใช่ครับ
เด็กจะต้องตายแล้วก็จะต้องตามด้วยใช่ไหม
ใช่ ตามไม่ได้ตามอย่างเดียวถล่มด้วยหลวงตา
ถล่มแล้วใช่ไหมในเวลานี้
ถล่มถลกถลอก
เหรอ มีไม่ ไม่มีไม่มีความสำเร็จเรื่องการงานการเงินก็เกี่ยวข้อง
ครับ
ความรักไม่ต้องพูดถึง
ไม่ต้องพูดถึงเลยใครรักเหรอไม่แต่คนเกลียดอะหลวงตา
ไม่เจอ พอเห็นปั๊บเกลียดเลย
ถ้าเกิดเขาเกลียดหนูให้หนูต้องตายไงหลวงตา
เออ ใช
อย่าไปหวังเลยความรักอ่ะ
่ อ่าแล้วก็ยังมีทำให้เจ็บแข้งเจ็บขาเจ็บเนื้อเจ็บตัวไปเรื่อย
หมดไงถลกถลกถล อบอะหลวงตา
เห็นไหมปากดีนิดเดียว พังทลายไปเกือบทั้งชีวิต
ครับ
อ่ะเขาขอโทษแล้ว
ขออโหสิกรรมนะคะ
จริงหรือเปล่าหลวงตา
นี่ไงขอโทษแล้วไงสำนึกผิด
ไม่ว่าด้วยกายวาจาใจ
ได้หลวงตา
อ่ะชดใช้มาแล้วกัน
ได้ครับตั้งใจแล้วกันเนาะหลวงตา
เออ
ไหนๆอ่ะมันยี่สิบห้าวันเหลือห้าวันครบสามสิบมันก็ดีนะหลวงตาเนาะ
เออ
สามสิบได้ค่ะ ได้ ได้ใช่ไหมคะแถมแถมได้ไหมคะ
แถมเหรอแถมเหรออ่าอ่าดีมาก
ได้
ได้นะ
อ่าอ่า ชดใช้ค่า
ค่อยดูเป็นจริงใจหน่อยนะหลวงตาเนาะ
จริงใจมีแถม
จริงใจมาก
ใช้ได้
ครับ
ตามนี้ อ้าวกินอะไรบอกมา
อันนี้เลยค่ะ
กินครับหลวงตา
บอกไปเลย
อยากกินมากเลยอ่ะข้าวเหนียวไก่ย่างมันคงจะอร่อยแน่เลยนะหลวงตาเนาะ
ข้าวเหนียวไก่ย่าง
ใช่ครับ
อ้าวข้าวเหนียวไก่ย่าง
ข้าวเหนียวไก่ย่างข้าวเหนียวหมูปิ้งอย่างเงี้ยเห็นเขาย่างควันขโมงมันคงน่าอร่อยเนาะหลวงตาเนาะ
โอเค โอเคจัดเรื่องปิ้งเรื่องย่างให้เด็กหน่อย
ครับ
อะไรเอก
กินก๋วยเตี๋ยวสักชามได้ไหมหลวงตา
อ่าก๋วยเตี๋ยวหนึ่ง
ร้อนๆมันคงอร่อยดีเนาะลูกชิ้นลูกโตๆสีขาวๆอะนะหลวงตา
อ่าก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นปลา เรียบร้อยน้ำหนมเซเว่น
ได้ครับ
อ่าเสื้อผ้า
เสื้อผ้าแล้วหลวงตาหนูอยากเป็นตำรวจอะ
ตำรวจชายหนึ่งชุด
ครับ
หญิงเอาอะไรไอ้ชายอีกเอาหนึ่ง
ชายหนึ่งคนเนี่ยชุดเด็กธรรมดาก็ไม่ได้อยากเป็นตำรวจเหมือนหนูอ่ะหลวงตา
อ๋อเป็นผู้ช่วยนอกเครื่องแบบ
ครับ
ตามนี้
ตามรับตามส่งก็ได้ครับหลวงตา
โอเคขับรถตามส่งใช่ไหม
ครับ
อ่าปล่อยสัตว์
ปล่อยครับหลวงตา
ปล่อยอะไร
ปล่อยปลาหมอสิบตัวปลาไหลสิบตัวพอแล้วครับ
หมอสิบหลายสิบ
ครับ
สังฆทานหนึ่งถือสอง
สองดีกว่านะหลวงตานะ
ได้เปล่า
ได้ค่ะ
ได้โอเคจริงใจจ่ายหมด
ครับ
เริ่มเมื่อไหร่นะเริ่มเลย
วันนี้เลยค่ะ
อ่าจริงใจจ่าย
ค่ะ
สด
จริงใจจ่ายสดเวลานั่งอย่าไปนึกถึงผู้ชายอ่ะหลวงตา เนี่ยเขาบอกสำเร็จแล้วเขาในใจเลยนะพูดเลยสำเร็จแล้วจะมีสองอย่างอ่ะ
มีแววว่าจะมีแฟนแบบ
ใช่จะถามอยู่เนี่ยยังไม่ถามหนูเลยดักคอก่อนว่าถ้าสำเร็จแล้วจะมีคู่ไหมเขาจะถามเนี่ยจ้ะ
ห้ามคิดเรื่องคู่ เข้าใจเปล่า
ใช่ เรื่องที่ส่งหนูเนี่ยอย่าไปคิดเรื่องคู่มันยังไม่มีหรอกตอนนี้เป็นแม่ชีอยู่นะหลวงตาเนาะ
ใช่ตัดไปก่อนเรื่องนี้
ใช่
ไปนะ
ไปนั่งแล้วจ้าหนุ่มลอยมาอยู่นั่นน่ะหลวงตาน่ะหนุ่มจะลอย
ไม่ ไม่ ไม่เมื่อนั่งฝันหวานกู
ลอยมาไหมเนาะ
มันจะนั่งฝันหวานงวดนี้กูออกไปนี่กูมีแฟนแน่นอนแล้ว
ใช่สีมาอย่างนั้นเมื่อกี้กำลังจะถามเลยหลวงตาหนูไปดักคอไว้ก่อนเลย
เสร็จเลยมึง เสร็จเลย ไอ้นี่ไม่ได้ไปเกิดเลยใช่ไหม
นั่นเลยสิหลวงตาหนูหลวง
อย่าไปคิดเลยเข้าใจเปล่า
ค่ะ
อ่า ตามนี้เขายืนยันแล้วเขาจะตัดเรื่องความรู้สึกออกไปก่อน
อือฮึ
ได้
ค่ะช่วยเรื่องเข่าไหมคะเวลานั่งตึง
เรื่องเขาจะเบาลงหน่อยไหม
ครับ
เอวได้ใช่ไหมขอบคุณค่ะ
อ่าจะจัดการให้ตามนี้
ขอบคุณค่ะ
อย่าไปกลัวอะไรมาก
เรียบร้อย ค่ะเรียบร้อยนะ
จะเอาใบไปที่
มันจะมานั่งตาหวานกูสบายนะงวดนี้